วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบห้านะผมผมก็เลยนึกว่าตอนนี้ผมยังไม่มีกำดักนะผมผมก็เลยทำการจะไปสร้างกำดักในวันนี้ครับผมแต่ผมออกไปด้านนอกก็รู้สึกว่าตอนนี้กำลังจะมืดแล้วครับผมก็เลยมาทำการทิ้งของที่ไม่จำเป็นในตัวเราออกไปนะครับท่านผู้ชมผมก็มาดูพระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองนะผมคือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสวยงามมากผมก็เลยทำการวางท็อตวางอะไร รอบรั้วของเรานั่นเองเพื่อให้มันสว่างเพื่อไม่ให้พวกหมาป่าอะไรขึ้นมาเกิดอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะครับผมท่านผู้ชม ผมก็เลยไปดูพระอาทิตย์ แล้วก็นอนครับผมท่านผู้ชมนี่เพราะว่าคืนนี้ก็ ทำอะไรไม่ได้ครับผมท่านผู้ชม หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการว่าไปหาอาหารเพราะว่าตอนนี้อาหารผมไม่มีเลยสักชิ้นหนึ่งครับผมมีแต่อาหารเน่าครับผมเลยทำการไปล่าสัตว์นั่นเองนะท่านผู้ชม ผมก็ได้ทำการไปขุดทวันก่อนออกจะออกตามล่าอาหารนะผมก็ได้เพื่ออะไรกันเหรอขุดทวันมาเพื่ออะไรกันเหรอท่านผู้ชมเพื่อมาทำธนูนั่นเองท่านผู้ชมเพื่อทำการยิงนกนั่นเองนะครับผมเราก็ว่าค่อยได้ล่านกล่าพวกอะไรได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะผมก็จะทำการทำดอกธนูนะผมเพราะว่ามีคนนกแค่อันเดียวครับผมก็ได้ธนูมาแค่สี่สี่ดอกนั่นเองนะผมผมก็ได้มาทำการล่าสัตว์นั่นเองนะท่านผู้ชมนี่เลยนะผมก็ได้ทำการล่อวัวนี่มานะผมมันเหมือนควายนะไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ก็ได้นะเพราะว่าผมก็ล่อมาจากเพื่อนนะผมว่าผมตีเพื่อนเพื่อนมันก็จะมาลุมผมเองนะผมผมเลยทำการล่อมันแล้วก็ฆ่ามันทีละตัวนั่นเองนะท่านผู้ชมนี่เลยนะก็เป็นการฆ่าที่ง่ายมากนะผมท่านผู้ชมผมก็ได้เจอนกครับผมเนี่ยก็ยิงไปนะผมก็ไม่โดนนะผมท่านผู้ชมเสียดายมากเลยนะท่านผู้ชม ก็ได้เนื้อมามาสี่ชิ้นนะผมก็ได้เจอกับหมีนั่นเองนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมมีชุดเกราะอะไรครบแล้วผมก็ได้ทำการฆ่ามันเองนะผมท่านผู้ชม ก็ ก็เรียบร้อยผมก็ได้ฆ่าหมีตายเรียบร้อยแล้วนะ ก็ มันก็เอาผมหนักทีเดียวเลยนะเพราะว่าตอนนี้เลือดผมก็เหลือครึ่งหนึ่งนะครับผมก็ทำการมาเผาอาหารที่ผมทำการฆ่ามานั่นเองนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็กินครับผมนี่ แล้วก็อิ่มเลยทีเดียวเลยนะท่านผู้ชม หลังจากนั้นผมผมก็ได้หนังหมีมาแล้วเพื่อมาคราฟเป็นกางเกงกางเกงทองแดงเองท่านผู้ชมก็ได้ชุดเกราะมาเต็มเซตเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมนี่เลยนะผม ต่อไปนี้ก็จะไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้นะผมท่านผู้ชมก็ตีเราไม่เข้านะหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการมาปลูกฟักทองนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะ ก็เจอนกก็ผมผมก็ได้ทำการ สังหารมันไปนะผมนี่ก็ได้เนื้อนกมาชิ้นแรกครับผมนี่นะตานี้ยิงโดนแล้วตาเมื่อกี้ตาเมื่อกี้นี่ยิงไม่โดนนะเออเราก็ได้อาหารมานะผมท่านผู้ชมนี่เลยนะเราก็จะมีอาหารอีกมือแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ได้เจอมันอีกตัวหนึ่งก็ข้ามนะผมก็โดนนะผมนี่เลยนะก็ได้อาหารมาสองชิ้นเลยทีเดียวนะสำหรับอาหารนกนะครับผมท่านผู้ชมนี่เลย หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการทำอีโต้ เล่มใหม่ครับท่านผู้ชมเพราะอีโต้เก่าเราใกล้จะพังนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการตัดต้นไม้นะผมเพื่อมาสร้างเป็นพวกรั้วหนามกำดักอะไรประมาณนั้นนะครับผมท่านผู้ชมผมก็ได้มาเจอกับฟักทองด้วยนะผมท่านผู้ชม แล้วก็ขุดนั่นเองครับเพื่อเป็นอาหารของเราอีกมื้อนะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยเอาไม้ที่ผมตัดมามาแปรรูปนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะ ก็แปรรูปไม่หมดแล้วแหละเหลืออยู่เก้าบล็อกนะผมเก้าไม้เอาเหลืออยู่ไม้สดอยู่เก้าบล็อกครับผมอะไรประมาณนั้นนะผมก็ได้ทำการมาครับเป็น เชือกครับผมไม่ใช่เชือกดิเป็นสายไฟทองแดงผมเพื่อไปทำเป็นสวิตช์อะไรประมาณนั้นผมเป็นพวกกำดักเปิดปิดอัตโนมัตินั่นเองท่านผู้ชมท่านผู้ชมเคยเล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้นะว่ากำดักมีหลายรูปแบบมากนะครับนะครับท่านผู้ชมโอเคนี่ ก็จะคราฟไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมคราฟไปอะไรประมาณนั้นนะคราฟไปก็น่าเราก็คราฟไปเยอะเลยทีเดียวนะนี่ก็ทำเป็นสวิตช์เปิดปิดด้วยนะผมท่านผู้ชม แล้วก็คราฟเชือกครับผมเชือกเราไม่ใช่เชือกนี่เป็นสายไฟนะก็สายไฟอาจจะไม่พอนะก็คราฟแล้วก็ทำแล้วก็คราฟเราก็ได้มาสามสิบบล็อกเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็วางครับผมท่านผู้ชมนี่ ก็ทำยาวๆนั่นเองท่านผู้ชมนี่ทำยาวๆนะครับผมวันที่ส่วนซึ่งยังไงท่านผู้ชมวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบห้านี่ผมก็ ผมก็ว่าเสียเวลาในการทำทำทำกำดักนี่แหละท่านผู้ชม เสร็จแล้วผมก็ได้ทำการมาทำเป็นหนามนั่นเองนะนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะเป็นหนามนะ นี่เราก็ได้มายี่สิบสี่อันนะแต่ตอนนี้มันก็มืดแล้วแหละท่านผู้ชมก็ ทำการนอนนั่นเองท่านผู้ชมนี่มาดูพระอาทิตย์นะว่าเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะผมก็ได้ทำการนอนนั่นเองนะท่านผู้ชมแล้วก็ลงมาทำกำดักต่อนั่นเองนะท่านผู้ชมนี่เลยนะ ทำยาวๆเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะถ้าคลิปนี้ผมพากอะไรไม่รู้เรื่องก็ขออภัยกันด้วยนะท่านผู้ชมก็ผมอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะก็ขออภัยกันจริงนะไม่เคยทำหนึ่งร้อยวันอะไรประมาณนั้นนะท่านผู้ชมขออภัยกันด้วยหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการมาต่อสายไฟนั่นเองท่านผู้ชมนี่เป็นวงเป็นวงจรนั่นเองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใส่รั้วหนามนะผมไม่ใช่รั้วหนามนี่เป็นหนามนั่นเองนะท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็มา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 ลองเปิดดูว่ามันเปิดปิดได้หรือเปล่านะผลมาก็บอกว่าสำเร็จด้วยนะครับผมก็เปิดปิดได้ ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นกับดักที่ไม่ใหญ่มากครับผมก็เป็นกับดักพอดีนั่นเองนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการมาขุดฟักทองนั่นเองนะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรมากเนาะ ผมก็ได้ทำการเอาทรายมาเผานั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ เพื่อไปทำเพื่อไปตกแต่ง ตกแต่งอะตกแต่งพวกฟาร์มของเราเองผมก็แบบว่าได้เลเวลสามพอดีแล้วผมนี่นะครับผมก็ได้เลเวลสามก็ดีใจมากเลยนะว่าผมจะดีใจเลยขนาดนั้นก็ไม่รู้นะ ผมก็เลยมาทำเป็น เตาเผานะครับผม แล้วก็มาวางเพื่อมา ตกแต่งนั่นเองนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ตกแต่งนี่เผื่อเรามาลงมากำหนักเราเราก็ค่อยได้เผาอาหารได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นนะมีโต๊ะครับมีเตาเผาอะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมโอเคแล้วก็วางกระจกได้เองนะครับเพื่อเราจะได้ดูพวกสัตว์ได้ง่ายขึ้นนะครับเผื่อมีสัตว์อะไรตกลงมาก็เราก็จะดูได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นผมก็ได้มาทำการครับเป็นประตูนั่นเองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็วางครับท่านผู้ชม นี่เลยนะเป็นที่ไปเก็บเอาพวกหนังหมาป่าอะไรประมาณนั้นนะท่านผู้ชมหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการทำเป็นบันไดลิงนั่นเองท่านผู้ชมเพื่อเป็นบันไดทางขึ้นทางขึ้นกำดักของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมนี่เลยนะ ผมก็ผมก็เลยมาทำการครับเป็นแท็บดอนั่นเองนะเพื่อเป็นที่เปิดปิด อุโมงค์ของเรานั่นเองนะครับผมปิดเปิดปิดที่กำดักของเรานั่นเองท่านผู้ชมนี่เราค่อยแบบว่าได้ลงลงง่ายขึ้นแล้วก็ แบบว่าปิดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคเออพูดเรื่องผมเนี่ย ก็อาจจะพากไม่รู้เรื่องก็ขออภัยกันจริงนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่เคยทำหนึ่งร้อยวันก็อาจจะพูดติดติดติดขัดนิดนึงขออภัยก็ด้วยนะเพราะว่าผมเขินนั่นเองท่านผู้ชมก็ทำการมาคราฟเป็น สแลบหินนั่นเองเพื่อเป็นตกแต่ง ตกแต่งกำดักของเรานั่นเองท่านผู้ชมนี่ให้มันสวยงามขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็ใส่แท็บดอนะท่านผู้ชมนี่เลย แล้วก็ใส่แท็บดอตรงนี้เพื่อเป็นที่ทิ้งทิ้งเนื้อเน่าให้พวกสัตว์นั่นเองนะท่านผู้ชมผมก็ทำการขุดเตาเผาแล้วก็ของครับมาวางไว้ตรงนี้ว่าตรงนั้นมันแบบว่ามันไม่สวยนะครับท่านผู้ชมมันบังวิวมันบังพวก หมาป่าบังพวกสัตว์มันมันมันไม่สวยท่านผู้ชมผมก็เลยทำการวางกระจกใหม่เพื่อให้เรารู้นะ หลังจากนั้นผมก็มาดูมาดูด้านบนนะครับว่าตอนนี้ก็ใกล้จะมืดนะ มาดูว่าพวกสัตว์จะลงมาหรือเปล่านะก็คืนนี้ก็เป็นคืนที่ดีมากนะท่านผู้ชมก็เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงนะท่านผู้ชมก็มีมนุษย์หมาป่ามานั่นเองนะท่านผู้ชมนี่เลยนะผมก็เลยได้ทำการเหมือนว่า ทดสอบกำดักเราในคืนนี้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ก็ทำการเปิดสวิตช์นะครับผมนี่น้ำเราก็จะดึงขึ้นมานะผมทำร้ายพวกหมาป่านั่นเองนะครับผมคนมาก็แบบว่ากำดักก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะแต่คืนนี้ก็แบบว่าผิดหวังนี่นะเพราะว่า มันไม่มีเพชร drop มาจากมนุษย์หมาป่าเลยนั่นเองนะท่านผู้ชม เป็นคืนที่ผิดหวังเลยทีเดียวนะโอ้โหก็ดีใจนั่นแหละแต่ก็ผิดหวังนะเพราะว่าเราไม่มี เพชรสักตัวนะมันไม่ drop เพชรมาสักตัวมีแต่เนื้อเน่านั่นเองนะท่านผู้ชม นะหลังจากนั้นผมตื่นขึ้นมาก็มีมีหมาป่ามาอีกฝูงหนึ่งก็เลยทำการเปิดสวิตช์เหมือนเดิมครับผมเพื่อฆ่ามันเองนะ ก็ไปเก็บหนังหมาป่ามานั่นเองนะครับผู้ชมมีเนื้อเน่าด้วยนะก็ได้หนังมาห้านะผมก็เป็นว่ากำดักที่ดีเลยนะนั่นเองนะก็ใช้ได้นะก็มีหมาป่าโดดมาอีกตัวหนึ่งก็ทำการฆ่ามันนั่นเองนะท่านผู้ชมนี่ยังไม่หมดนะก็ลงมาอีกตัวหนึ่งเหมือนเดิมนะแต่มันทำอะไรเราแต่มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพราะว่าเรามีชุดเกราะนะชุดเกราะ ทองแดงนั่นเองนะ ทำการฆ่ามันนั่นเอง หลังจากนั้นผมก็ได้มาทำการเก็บพวกของที่ตัวแล้วนะตอนนี้ของเราจะล้นตัวท่านเองนะครับนะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นผมก็ได้มามาทำการคราฟเป็นเมล็ดฟักทองเพื่อมาปลูกนั่นเองนะครับตอนนี้ฟักทองเราก็ใกล้จะเน่านั่นเองนะนะครับท่านผู้ชมก็มาปลูกเพื่อจะมีผลผลิตต่อไปนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะ ก็ทำการเจอนกเอ้าได้เจอนกก็ทำการยิงมันนั่นเองนะผมก็ได้นะครับผมได้เนื้อมานะก็ยิงโดนนะรอบนี้ ก็เจอหมาป่าหลุดฝูงนั่นเองผมก็เลยทำการหมาฆ่ามันเองนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันมาเป็นฝูงเราอาจจะสู้ไม่ได้นะตอนนี้มันมาแค่ตัวเดียวผมก็เลยทำการฆ่ามันนะผมก็ กลัวว่าฆ่ามันง่ายมากเลยนะท่านผู้ชมนี่เลยนะ ก็ได้หนังหมาป่ามาด้วยนะ หลังจากนั้นเราก็ทำการตัดต้นไม้ยาวๆนะเพราะว่าเราอนาคตเราอาจจะไปสร้างอะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมก็ไม้ก็จำเป็นมากเลยนะ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการว่าไปหาอาหารต่อผมผมก็ได้มาเจอกับวัวฝูงหนึ่งครับผมก็จะมีก็จะมีตัวผู้นั่นก็เป็นควายนั่นเองท่านผู้ชมผมก็ได้ทำการฆ่ามันเพื่อเอาอาหารนั่นเองนะท่านผู้ชม ก็วันก็บอกว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ทำการไปหาถ้ำนั่นเองนะก็มาเจอพวกพวกสัตว์ผมก็ได้ทำการฆ่าเอาอาหารนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนั้นนะ นี่ก็จะมีฝูงวัว ก็เดินไปไม่ไม่นานนะผมก็ได้เจอกับฝูงวัวอีกอีกอีกฝูงหนึ่งครับผมท่านผู้ชมผมก็เลยแบบว่าทำการเลี้ยงมันเองท่านผู้ชมนี่เลยนะขุดข้าวให้มันนะผมก็มาทำการเดินหาพวกถ้ำพวกอะไรนะเพื่อไปหาแร่เองนะท่านผู้ชมก็ได้มาเจอกับนี่ครับผมตัวอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้นะเป็นนกคอยาวนะท่านผู้ชมไม่รู้เป็นตัวนะผมก็เจอหมีอยู่นะผมก็เลยแบบว่าดึกพวก ฟักทองให้มันนะเพราะว่าหมีนี่มันชอบกินฟักทองเนี่ยนะ นี่ดึกให้มันนะให้ให้ไม่ให้ไม่ให้มันมามาใกล้เรานั่นเองนะท่านผู้ชม หลังจากนั้นผมก็มาเจอกับหลุมศพนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะก็ขุดมาหลุมหนึ่งก็ไม่เจอเลยนะ นี่ขุดไปเรื่อยครับผมท่านผู้ชมนี่หลุมที่สองก็ไม่เจออะไรเหมือนกันนะครับผมไม่เจออะไรเหมือนกันนะปกตินี่พวกหลุมศพนี่มันจะมีพวกของดีซ่อนอยู่นั่นเองนะครับท่านผู้ชม เดินกลับบ้านเพราะว่าตอนนี้ผมไม่เห็นถ้ำอะไรเลยนะก็ผมก็ท้อนั่นแหละท่านผู้ชม ผมก็เดินกลับบ้านผมก็มาเจอกับเซอร์ไพรส์ผมมีหมาป่าเยอะมากผมบริเวณบ้านผมนะเป็นฝูงเลยทีเดียวนะตอนนี้ก็ใกล้จะมืดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ ผมก็เลยว่ากลับไปที่ถ้ำของเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชม อุโมงค์แล้วนั่นแหละท่านผู้ชม หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการไปขุดไปขุดไปขุดแร่นะครับท่านผู้ชมนี่ขุดไปเป็นขั้นบันไดนะเผื่อเราจะเจอพวกเพชรพวกอะไรอะไรประมาณนั้นครับผมก็ขุดไปยาวๆนั่นเองนะผมก็ได้มาเจอกับ ทองแดงของเราไม่ใช่เออก็เป็นทองแดงแหละมันหน้าตาเหมือน emerald มากเลยนะผมผมจะเรียกว่าทองแดงแล้วกันนะท่านผู้ชม นี่ขุดไปขุดไปนะผมก็จะมีทองแดงเหลืออยู่นะครับก็ขุดไปเรื่อยนะ ผมขุดไปนี่ผมก็เกือบตกลาวาเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมก็ถ้าผมตกไปนี่ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะแต่ผมก็รู้ทันนั่นเองนะดีนะที่ผมดีนะที่ผมว่าขุดไม่ไม่ดิ่งลงอะไรประมาณนั้นถ้าผมขุดดิ่งลงนี่มีโอกาสตกลาวาสูงมากเลยนะผมก็เลยมาทำการนอนนะผมว่าตัวนี้มืดมากนะผมผมก็ได้ตื่นมาก็ไปลงถ้ำเหมือนกันนะผมเหมือนเดิมนะนั่นเองนะท่านผู้ชมไปขุดเอาหาแร่หาอะไรประมาณนั้นครับผม ก็ผมขุดไปขุดมาก็เจอกับเหล็กนั่นเองท่านผู้ชมนี่เลยนะครับหน้าตาเหล็กก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็น่าก็แปลว่าหลายหลายวันหลายคืนก็ไม่เจอเหล็กสักทีนะก็คืนนี้ก็ทำการเจอเหล็กนะก็มาขุดนั่นเองนะถึงจะเจอเหล็กนะท่านผู้ชมเป็นอะไรที่หายากไหมนะเหล็กนะก็สีนี้ก็มันหาทำยากนะนั่นเองนะก็มาขุดเป็นขั้นเดินลงนี่แหละท่านผู้ชมก็อาจจะเจอพวกเหล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะนี่เราก็ได้เอเมอรัลมาแล้วก็ เหล็กมาสิบหกนะเออทองแดงสามสิบแล้วก็เหล็กมาสิบหกคืนนี้ก็มืดก็นอนนั่นเองท่านผู้ชม ผมก็เลยทำการเอาแร่ที่ผมขุดมาก็มาเผานั่นเองนะครับท่านผู้ชม นี่เลย ผมก็ได้ทำการทำเป็นเตาเผาอีก เตาเผาอีกอีกบล็อกหนึ่งครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เตาเผาเรา เรามีน้อยมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ก็ มาเผาเป็นเอมเมอรัลนั่นเองนะเป็นทองแดงแหละท่านผู้ชมนี่เลยนะ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการขุดฟักทองเช่นเช่นเคยครับผมท่านผู้ชมนี่เลยนะเราก็จะมีอาหารอีกมื้อนะครับท่านผู้ชม ที่จริงผมมีเนื้อนกสองสองชิ้นนี่แหละแต่ผมมาขุดเอาฟักทองเพราะว่ากลัวฟักทองมันจะเน่ามันจะบูดก่อนนั่นเองนะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นผมก็ทำการปลูกคืนนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการมาทำแปลงผักนั่นเองนะท่านผู้ชมนี่เลยนะ ทำเป็นแปลงแปลงพวกฟักทองพวกเมล็ด พวกต้นฝิ่นต้นมะขามอะไรท่านผู้ชมนะผมก็เลยทำการมาทำพัวทองแดงนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเพื่อไปพรวนดินนั่นเองนะครับผมคืนนี้น่าจะเป็นเออวันนี้น่าจะเป็นวันที่ ที่สิบหกถึงยี่สิบนะครับผมน่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ พรวนดินไปนะครับนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใส่เมล็ดไปนะครับท่านผู้ชมเมล็ดฟักทองนั่นแหละ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการไปขุดไปขุดข้าวนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะไปขุดข้าวเพื่อมาปลูกนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ซึ่งข้าวนี้ก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่หายากมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เผื่อได้เผื่อไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม ผมก็ได้ข้าวมายี่สิบอันนะครับผมท่านผู้ชมนะผมก็ได้ผมก็เลยบอกว่าขึ้นไปเอาปุ๋ยนั่นเองนะที่ผมทำการขุดได้นะครับผมนี่ แล้วก็ไปไป ไปใส่นั่นเองใส่แปลงผักเรานั่นเองนะเพื่อให้มันเร่ง เร่งเจริญเติบโตขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมปุ๋ยนะครับ มาใส่เราเราก็จะได้ข้าวโตนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม ตื่นเช้ามาผมก็ได้มาทำการดูแปลงผักของเราเองนะว่าแปลงผักเราตอนนี้มันโตขึ้นหรือยังก็ผลมาก็กำลังออกดอกออกผลเลยประมาณนี้นะท่านผู้ชมก็มีหมาป่ามาเหยียบแปลงแปลงข้าวด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผู้ชมก็ใครชอบในคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะผมสำหรับร้อยวันครั้งหน้าครับผมก็จะมาต่อจากวันที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยครับผมสำหรับ อี พี สองสำหรับเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอขอแถมนึงนะนี่มีหมาป่าตก ตกลงไปที่กำดักของเรานะก็มาจะมาเปิดให้ท่านผู้ชมดู ในการ ในการปิดคลิปในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เราก็ได้หนังเราก็ได้เนื้อเน่าเน่ามาด้วยนะท่านผู้ชมนี่เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย